สัตว์อะไรเอ่ย อยู่บนต้นไม้ กางปีกบินได้ ส่งเสียงจิบจิบ ตอบได้ไหมเดี๋ยวเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ สัตว์ตัวนั้นก็คือ นกนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้ออกกำลังกายเคลื่อนไหว ประกอบเพลงนกเอ๋ยนกไปแล้ว เด็กๆสนุกสนานกันบ้างไหมคะ ชมคุณครูทัศน์ เต้นประกอบเพลงไปแล้ว คุณครูทัศน์ก็อยากชมเด็กๆเต้นเหมือนกัน อย่าลืม ส่งคลิปเต้นน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูทัศน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของนกมาให้เด็กๆชม เด็กๆรู้ไหมคะว่านกมันมีลักษณะแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกก็คือปีกของนกนั่นเองค่ะ มีสองปีก ต่อมาก็คือปากของนกนั่นเองค่ะ ปากของนกมีลักษณะที่แหลมมากเลยนะคะเด็กๆ นกแต่ละชนิดก็จะมีลักษณะของหางที่แตกต่างกันไปด้วยค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เอ๊ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่านกตัวนี้มันขาดอะไรไปนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ช่วยคุณครูทัศน์คิดทีค่ะ ใช่แล้วค่ะ ขานกนั่นเองที่มันหายไป เอ๊ะ แล้วนกมีกี่ขานะ ขานกที่หายไป มันมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงคะเด็กๆ แล้วปกติทั่วไปเนี่ย นกมันมีกี่ขาคะ เด็กๆ อย่าลืมหาคำตอบมาให้คุณครูทัศน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูทัศน์จะมีรางวัลให้ แล้วคลิปต่อไปคุณครูทัศน์ก็จะมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ไว้ก็คือ นี่เลยค่ะ กระดาษ กระดาษสี หรือว่าจะเป็นกระดาษ เอ สี่ ที่เรามีที่บ้านนะคะ ให้เด็กๆตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูทัศน์จะพาเด็กๆทำกิจกรรมสนุกๆค่ะ ไว้เรามาเจอกันนะคะ อย่าลืมหาคำตอบมาให้คุณครูทัศน์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย